สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านบ้านสวนชินโชติพาเพลิน วันนี้พาเพื่อนๆเข้าครัวค่ะ มาทำไก่นอกหม้อหรือ ไก่ใต้น้ำค่ะเพื่อนๆ มาชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ วัตถุดิบของเราค่ะ ไก่ค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เครื่องเทศค่ะ เดี๋ยวมาชมเครื่องเทศก่อนนะคะเพื่อนๆ เครื่องเทศนี่ ไก่นอกหม้อนี่ก็เหมือนนึ่งไก่นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ แต่เราจะทำแบบใส่ เครื่องเทศเยอะๆ แต่เรา จะตำแบบแตกสี่แตกห้าเราไม่ได้ตำละเอียดเหมือนเราทำแกงเผ็ดนะคะเพื่อนๆ ใส่เครื่องเทศเยอะเพราะว่าดับกลิ่นคาวนะคะเพื่อนๆ มีเกลือค่ะ เกลือพริกไทย หอมแดง ตะไคร้ข่า กระเทียม พริกแห้งค่ะเพื่อนๆ บางคนเขาก็ไม่ใส่พริกนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ บ้านสวนใส่เพราะว่าต้องการความหอม แล้วก็ให้มีรสเผ็ดมั่ง แต่เราก็ตำแตกสี่แตกห้าเราไม่ได้ตำละเอียดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีใบมะกรูดด้วยนะคะเพื่อนๆ ไก่ค่ะเพื่อนๆ ไก่แล้วก็ เป็นไก่ตอนค่ะเพื่อนๆ เป็นไก่ตอน ไก่ตอน แล้วก็นี่รังไข่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ไข่ค่ะ มีตับ มีกึ๋น ไก่ตอนนี่ คล้ายๆไก่บ้านนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ จะมีความเหนียว นุ่ม เนื้อเยอะค่ะเพื่อนๆ รสชาติดีเหมือนกัน ไก่ตอนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ทำเยอะหน่อยเพราะว่า ลูกจะกลับมาบ้าน ลูกสาว ลูกเขย ลูกชายค่ะเพื่อนๆ เขาจะกลับมาบ้านเขาลูกสาวบอกอยากกิน ไก่นอกหม้อนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ไก่ใต้น้ำนี่แหละ เขาโทรมาบอกให้ทำให้ไว้รอเขาหน่อย ก็เลยต้องทำเยอะหน่อย หมดเนี่ยสองร้อยบาทค่ะเพื่อนๆสองร้อยบาท ทีนี้เราก็ มาตำเครื่องเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เรามาตำเครื่องกันเลย ใส่เกลือลงไปค่ะเพื่อนๆ ใส่พริกไทยค่ะเพื่อนๆพริกพริกไทยนี่ต้อง ใส่ก่อน ตำค่ะเพื่อนๆ พริกไทยใส่เยอะหน่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า ความหอมดับกลิ่นคาว ใส่ข่าค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนนะคะเพื่อนๆขออนุญาตหาผ้ามาลอง ตำข่าแล้วค่ะเพื่อนๆทีนี้ก็เราก็มาใส่ตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ เอาตำข่าก่อนเพราะว่าข่ามัน แข็งค่ะเพื่อนๆ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ เป็นสมุนไพรดับกลิ่นคาวค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆตำก่อนนะคะเพื่อนๆ เราใส่ตะไคร้แล้วก็ใส่กระเทียมหอมพริกนี่จะใส่ทีหลังเราจะไม่ให้เขาแหลกมากนะคะเพื่อนๆ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ เครื่องเราก็ตำแตกสี่แตกห้าค่ะ ตำหยาบๆแบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็มาเอาไก่ใส่กะละมังเลยค่ะเพื่อนๆ เครื่องใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องใส่ลงไป และทีนี้ก็ ใส่น้ำมันหอยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะเพื่อนๆ ผงปรุงรสมีแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ มีน้อยใส่น้อย มีน้อยใส่น้อยค่ะเพื่อนๆ ขาดไม่ได้เลยก็คือ ผงนัวเรานี่แหละค่ะ ใส่คนอร์สักหน่อยนะคะเพื่อนๆ เวลาเขาละลายแล้วเราก็ค่อยคนๆคลุกเขา ใส่หนึ่งก้อนก็พอแล้ว มีใบมะกรูดด้วยค่ะเพื่อนๆ ฉีกใส่ไปเลยค่ะ คลุกเคล้าค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าน้ำมันหอยจะไม่พอเดี๋ยวขวดนี้มันหมดเดี๋ยวเอาขวดใหม่ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะใส่ใบใบมะกรูดไป น้ำมันหอยเราไม่พอค่ะเพื่อนๆเราก็เปิดขวดใหม่เนาะใส่ไปเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอยไปเลย เพราะว่าไก่เรามันเยอะเนาะใส่น้ำมันหอยเพิ่ม ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะเพื่อนๆ คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ ซื้อเนื้อไก่ โลครึ่งแล้วก็ รังไข่แล้วก็ไข่ด้วย สามสิบบาทค่ะเพื่อนๆรังไข่กับไข่สามสิบบาท กึ๋นสามสิบบาท เหมือนเราทำไก่หนึ่งตัวเลยค่ะเพื่อนๆมีพร้อม มีครบไม่ใช่มีพร้อมมีครบค่ะ มีตับมีกึ๋นมีไข่มีรังไข่ สองร้อยบาทค่ะเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เหมือนนึ่งนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ แทนที่เราจะเอาไว้ข้างบนแต่เราไปไว้ข้างล่าง ใส่ในหม้อไว้ข้างล่าง นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตำพริกแตกสี่แตกห้าหอมๆ เอากลิ่นหอมของเขาค่ะเพื่อนๆ เผ็ดนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันละ นี่ค่ะเพื่อนๆ น้ำนี่ค่ะอุปกรณ์ของเรา หม้อนึ่งนี่ค่ะที่เรานึ่งข้าวเหนียวนั่นแหละค่ะเพื่อนๆแล้วก็เอาใส่เลยค่ะเพื่อนๆเราล้างหม้อนึ่งไว้แล้วเนาะล้างคว่ำไว้แล้ว ใส่ไว้เลย หนัก นี่ค่ะเพื่อนๆ เราทำน้อยเราก็ลดปริมาณลงไปเนาะนี่ทำเยอะค่ะเพื่อนๆ เนื้อเนื้อ ไก่ตอนก็รสชาติดีเหมือนไก่บ้านนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ไก่ตอนโลละแปดสิบไก่บ้านโลละร้อยห้าสิบค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็ ทีนี้เราก็มาก่อไฟค่ะจะ ทำเตาถ่านค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาก่อไฟแล้วก็ พักไว้ก่อนให้เขาแบบ เครื่องปรุงเข้าไปในเนื้อ สักพักนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาก่อไฟค่ะ ขออนุญาตก่อไฟแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ หมักไก่ได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆก่อไฟก็ติดแล้วค่ะทีนี้เราก็ มาทำการเอาขึ้นเตาเลยนะคะนี่ค่ะหม้อ เราใส่น้ำลงไปค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำลงไป เดี๋ยวก่อนนะคะเพื่อนๆ เราเอาไก่ใส่หม้อนึ่งอย่างนี้แล้วก็เอาขึ้นเตาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็เอาน้ำใส่หม้ออย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เรามาดูว่า ความร้อนจากในหม้อที่มีไก่นี่เนาะแล้วก็ทำให้น้ำในหม้อนี่ร้อน แล้วก็เอาเทออกเททิ้งค่ะสามครั้งค่ะเพื่อนๆสามครั้ง ให้น้ำในหม้อนี่ร้อนแล้วก็เททิ้งแล้วเอาน้ำใส่ใหม่ทำอย่างเงี้ยค่ะสามครั้งไก่ข้างในก็จะสุกพอดี สุกนุ่มพอดีค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆฝนตกแล้วค่ะเสียงดังเสียงสังกะสี ดังเตาถ่านฝนก็ตกรินค่ะเพื่อนๆได้บรรยากาศมากๆเดี๋ยวคอยมาดูกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆเปลี่ยนน้ำครั้งที่สองแล้วค่ะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่มีน้ำนะคะ จะมีน้ำเองค่ะนี่ค่ะ ยกขึ้นเลยค่ะ เราเปลี่ยนน้ำครั้งที่สองแล้วค่ะ เขาจะมีน้ำเองเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เปลี่ยนน้ำครั้งที่สองแล้ว เดี๋ยวจะมาเราจะมาดูกันเมื่อเปลี่ยนน้ำครั้งที่สามเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ไก่นอกหม้อหรือไก่ใต้น้ำ น่ากินไหมคะ สูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ ใส่เครื่องเทศเยอะๆ ข่าตะไคร้หอมกระเทียม พริกแห้งค่ะ นี่น้ำซุปของเขาออกมาเองเลยนะคะ นุ่มๆค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ